สวัสดีครับ Bearzeed Cooking Show กับช่วงพ่อครัวหัวไข่วันนี้มากับเมนูผัดบวบเต้าหู้ไข่รสแซ่บครับ เพื่อนๆคนไหนเคยกินผัดบวบกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ส่วนสูตรของผมเนี่ยจะเป็นสูตรรสแซ่บนะครับ จะแซ่บยังไงเนี่ยมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ ตั้งไฟให้น้ำมันร้อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำแป้งทอดกรอบมาเทใส่จาน เทลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็นำเต้าหู้ไข่เนี่ยที่หั่นเป็นท่อนๆนะครับ มาทำการคลุกเคล้ากับแป้งทอดกรอบครับ คลุกให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะนำเต้าหู้ไข่เนี่ยลงไปทอดในน้ำมันนะครับ ตอนนี้ผมก็คลุกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำลงทอดเลยครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนชอบกินเต้าหู้ไข่บ้างครับ ใครชอบกินคอมเมนต์มาบอกผมไว้ข้างใต้คลิปบ้างนะครับ อันนี้เราก็ทำการทอดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะสุกนะครับ เราจะพลิกกลับด้านไปมานะครับ แล้วก็ระวังไหม้ด้วยนะครับ ต้องคอยหมั่นดูอยู่เรื่อยๆนะครับ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ จะบอกว่าเมนูเต้าหู้ไข่เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับ โดยปกติผมชอบกินเต้าหู้ไข่อยู่แล้วนะครับ ผมชอบเอาเต้าหู้ไข่เนี่ยมาทำเมนูต่างๆนะครับ ผมเนี่ยเคยลองเอาเต้าหู้ไข่ชุบแป้งทอดเนี่ยนะครับ เอาไปผัดพริกแกงนะครับ แล้วก็ราดไปบนข้าว จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อว่าเมนูนี้จะดัดแปลงได้หลายอย่างเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการกวักน้ำมันขึ้นไปบนหน้าเต้าหู้นะครับ เพื่อให้เต้าหู้เนี่ยสุกเร็วขึ้นนะ โอเคครับ ตอนนี้เต้าหู้ของเราก็ใกล้ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันแล้วนำมาใส่จานไว้แบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำการตั้งกระทะต่อนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย จากนั้นใส่พริกกระเทียมตำลงไปนะครับ ทำการผัดคลุกเคล้าไปกับน้ำมันแบบนี้เลย จะบอกว่าใช้พริกกระเทียมตำละเอียดละเอียดเนี่ยยิ่งดีนะครับ จากนั้นใส่กุ้งลงไป เป็นกุ้งขาวที่ปอกเปลือกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดไปผัดมาให้กุ้งสุกนะครับ จากนั้นใส่บวบเหลี่ยมหั่นลงไปครับ อันนี้ผมปอกเปลือกล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำสะอาดลงไปเพื่อให้ตัวผัดบวบของเราเนี่ยมีน้ำคลุกคลิก แล้วก็เวลาตอนผัดเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกระทะด้วยนะครับ เราก็ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งนะ พอปิดฝาไว้สักพักนึงนะครับ ตัวบวบก็จะเริ่มนิ่มนะครับ น้ำก็จะออกมาจากตัวบวบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่มันก็จะเป็นน้ำคลุกคลิกอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการตีไข่ไก่2ฟองนะ แล้วก็เทราดไปในกระทะแบบนี้เลยนะครับ ทำการตั้งไฟไปเรื่อยๆนะครับ รอให้ไข่เนี่ยเซตตัวสุกนะครับเพื่อนๆ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะครับ ชอบกินรสชาติแบบไหนเนี่ยก็ปรุงไปเลยครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน โห จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ อยู่หน้ากระทะเนี่ย ตอนนี้ข้าวสวยก็พร้อมแล้วล่ะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับเราก็ตักผัดบวบเนี่ยมาเสิร์ฟใส่ไปบนเต้าหู้ได้เลยนะครับ และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูผัดบวบเต้าหู้ไข่รสแซ่บนะครับ ที่มานำเสนอในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ รับรองว่ามีเมนูเด็ดมานำเสนออีกแน่นอน